อื้อหือฝุ่นเดี๋ยวนี้ที่เชียงใหม่หนักมากไม่ไหวเลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะมินจะมาบอก สาม item อาหารเสริมนะคะ ที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับคุณ และก็ลูกหลานที่บ้านคุณและคุณที่คุณรักค่ะ มินบอกเลยนะคะว่ามินเป็นตัวแทนจำหน่ายของนูสกินนะคะ แต่วันนี้มินจะมาให้ความรู้แต่ละตัวว่าตัวไหนนะทำให้มินอะภูมิเพิ่มจากหมื่นกว่าเป็น ห้าหมื่นสองพัน เลยทุกคน เดี๋ยวมินจะตัดคลิปไปให้ดูว่าตื่นเต้นมากขนาด โอ้โห แมสเอยอะไรเอยโดนฝุ่นโดนอะไรเอยภูมิคุ้มกันตั้ง ห้าหมื่นสองพัน เลยทุกคนอยู่ในเขตโซนฟ้าโซนเทาเลยนะคะ เพราะว่าอาหารเสริมของเรานะคะ วัดมาตรฐานได้จากสแกนเนอร์ เอส สาม ค่ะ เป็นการตรวจค่าแคโรทีนอยด์ผ่านผิวนะคะ ว่าเรามีค่าสารต้านอนุมูลอิสระมากน้อยแค่ไหน ถ้าค่าสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะคะ เราก็จะมีภูมิคุ้มกันสูง ลูกเด็กเล็กแดงของเราก็จะแข็งแรงและตัวเราก็จะแข็งแรงได้ค่ะ มาตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวพื้นฐาน LifePak ค่ะ ตัว LifePak เนี่ยเป็นตัววิตามินผักผลไม้รวมนะคะ ที่มินบอกเลยนะคะ ว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบทานผักผลไม้ หลับน้อยอ่อนเพลียง่ายนะคะ ในตัวนี้นะคะ สารสกัดในกล่องนะมีส่วนประกอบนะใน หนึ่ง เม็ดเนี่ยมีทั้งแมกนีเซียมแคลเซียมนะคะ ชาเขียวสกัดมะเขือเทศไลโคปีนแครอทนะคะ มีวิตามินเนี่ยรวมแบบเอาชนิดที่ว่าถ้าเราไปหากินเองเป็นผักผลไม้เนี่ยวันหนึ่งกินไม่หมดไม่ได้เท่านี้แน่ๆนอนเลยนะคะทุกคน และเป็นวิตามินนะคะที่อยู่ใน นักกีฬาโอลิมปิกนะคะ ใช้ทานด้วยนะคะทุกคนคู่นูสกินมานานแล้วนะคะ มินบอกเลยว่าในหนึ่งบรรจุซองนะคะ จะมีทั้งหมดเช้าสามเย็นสามนะคะบอกเลยว่าถ้าคุณทานตัวนี้นะ ค่าสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มแน่นอนนะคะ เพิ่มภูมิไม่พอยังสามารถทำให้เรามีแร่ธาตุได้ครบถ้วน และก็ไม่มีสารตกค้างด้วยค่ะ เพราะว่านักกีฬาโอลิมปิก confirm นะคะ ตัวที่สองนะคะต่อมานะคะมินบอกเลยนะว่าตัวนี้มินชอบมากๆนะคะ ตัวคอลลาเจน Inner Focus นี้นะคะ ยังสามารถนะคะทำให้เรามีค่าสารต้านเพิ่มเนี่ยยังทำให้เราผิวสวยเล็บสวยผมสวยนะคะ แล้วก็ผิวพรรณดีแดดร้อนๆแบบนี้เหมือนเป็นวิตามินกันแดดเลยนะคะ ที่ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นแล้วก็เพิ่มคอลลาเจนอีกต่างหากด้วยคอลลาเจนเปปไทด์นะคะเป็น bioactive นะคะเป็นคอลลาเจนงานวิจัยนะคะที่สามารถทำให้เรานะคะดูดซึมนะคะ แล้วก็ตรงกลุ่มกับคอลลาเจนได้ชัดเจนเลย แล้วแถมยังมีตัวนะคะที่ช่วยเพิ่มสารต้านแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยสำหรับใครที่ชอบแบบชงๆดื่มๆนะคะ แล้วก็รับตัวนี้ไปเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะจะเป็นตัว จี สาม ค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับบ้านทั้งบ้านมีทั้งผู้ใหญ่ คนสูงอายุเด็กน้อยนะคะ ก็สามารถดื่มทานได้คือน้ำผลไม้ จี สาม นั่นเองค่ะ เป็นตัว superfruit นะคะที่มีวิตามินซีสูงมากๆนะคะ มากกว่าส้ม เจ็ดสิบ เท่า มากกว่าข้าวโพดนะคะ มากกว่าตัวหลายๆตัวเลยนะคะ รวมกันมีวิตามิน อี ช่วยในเรื่องถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ช่วยในเรื่องผิวพรรณกันแดดนะคะ ช่วยในเรื่องความเสื่อมชรา ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเป็นเด็กน้อยนะ ใครที่เป็นหวัดบ่อยๆ ไปเจอฝุ่นบ่อยๆ วิตามินตัวนี้ให้เขาดื่มทานแทนน้ำหวานน้ำอัดลมได้เลยนะคะ ก็คือดื่มไปเลยนะคะ ดีมากๆนะคะ ส่วนผู้ใหญ่ผู้ชายนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันนะคะ มะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ แล้วก็สำหรับผู้สูงอายุก็ช่วยในเรื่องของสายตาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมินบอกเลยนะว่า สาม ตัวนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะจิ้มตัวไหนก็จิ้มที่ตะกร้าแล้วก็จิ้มที่ลิงก์หรือสอบถามมาในเพจได้เลยค่ะ นี่นะคะเป็น item ที่อยากจะมาบอกรักทุกๆคนค่ะ